สวัสดีครับ ผมแฟนจากพีวันสาขาขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมมากับจอแอนดรอยตรงรุ่นยี่ห้อ MICHIGA นะครับ สำหรับใส่รถวีโก้แชมป์นะครับผม สำหรับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ มาในหน้ากากชิ้นใหญ่สีดำเงานะครับ รวมช่องแอร์แล้วก็ที่ปรับแอร์ด้านล่างด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแรม2 ROM 16 นะครับ 4 core นะครับ ด้านหลังก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะครับ ด้านหน้าก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เนียนกับหน้ากากเลยนะครับ สำหรับนะครับในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้เลยครับ ชุดสายไฟตรงรุ่นของ Toyota นะครับ ตัวนี้ ต่อ control พวงมาลัยใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ สายต่อเสาอากาศวิทยุนะครับ ตรงรุ่นของ Toyota เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีชุด สาย USB ครับ ตัวนี้มีมาให้2ชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นปลั๊ก AV in AV out นะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ปลั๊กสำหรับต่อกล้องถอยหลังนะครับ ส่วน สาย2เส้นนี้จะเป็นสายรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ2เส้น สุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบุตำแหน่งของ GPS นะครับ ตัวนี้ สำหรับนะครับรูปร่างหน้าตาภายในตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเปิดเครื่องรับชมกันดูเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าหลักของจอ Android ตรงรุ่น VIGO CHAMP ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเล่น วิทยุได้นะครับ เล่นเพลงจาก USB ได้ เล่นบลูทูธได้นะครับ เล่นไฟล์วิดีโอที่เป็น MP4 ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเครื่องจะประกอบไปด้วยแอปอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ แอปหลักๆในเครื่องก็จะมีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Netflix นะครับ มี Look TV มี Google Map ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีแอปแผนที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าต้องการโหลดแอปเพิ่มก็โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องตัวนี้กันนะครับ ว่าจะสเปคอะไรนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าครับผม เลื่อนลงมาที่ล่างสุดเลยนะครับ เกี่ยวกับแท็บเล็ตตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ RAM 2 ROM 16 Android เวอร์ชัน10 นะครับผม การทัชสกรีนก็ลื่นไหลดีทีเดียวนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ P1 ขอนแก่น แล้วก็ P1 ทุกสาขาได้ทั่วประเทศเลยนะครับ โทร 082-121-5733 นะครับ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม